สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรที่เคารพรักทุกๆท่านครับมื้อนี้อยู่ผมคือเก่าครับนายต้นกล้านะครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ทุกภาคส่วนสุผู้สุคน ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับพี่น้องครับ แล้วก็ลูกค้าในอนาคตนะครับที่กำลังคิดว่าสิสั่งงัวนำนายต้นกล้านะครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้มีข่าวดีครับพี่น้องครับ วันนี้มีข่าวดีนะครับมาให้สำหรับเกษตรกรที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับผู้เลี้ยงวัวนะครับ ผู้เลี้ยงวัวนะครับ วันนี้มีน้ำเชื้อนะครับพี่น้องครับมานำเสนอนะครับ มีน้ำเชื้อมานำเสนอ พร้อมผสมในราคาหลักร้อยนะครับพี่น้องครับ ในราคาหลักร้อยพี่น้องฟังให้ดีครับว่าสิมีตัวใดแน่นะครับ ในราคาหลักร้อยในเขตละหันไส้เฮานี่ครับพี่น้องครับ โทรหานายต้นกล้าได้ครับ รับผสมเทียมในราคาอ่าในราคาหลักร้อยนะครับพี่น้องครับ ในช่วงโปรโมชั่น มีจำนวนจำกัดครับพี่น้องครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ อ่าสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับที่เลี้ยงวัว แต่วัวยังไม่เป็นสัตว์นะครับ ยังไม่เป็นสัตว์ เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับพี่น้องครับ มีผลิตภัณฑ์ดีๆมานำเสนอ นั่นก็คือด็อกเตอร์คาวครับพี่น้องครับด็อกเตอร์คาวนะครับ ให้กินเช้าหนึ่งช้อน เย็นหนึ่งช้อนนะครับพี่น้องครับ ผสมในห้ำหรือว่าในบ่ว่าสิเป็นข้าวโพดนะครับบ่ว่าสิเป็นข้าวโพดบดหรือว่าอาหารข้นให้กินได้ครับพี่น้องครับ ดรข้าวดีหม่องใดครับพี่น้องครับดรข้าวดีตรงกระตุ้นการเป็นสัตว์ของวัวนะครับงัวพี่น้องออกลูกแล้วแปดเดือน ลูกในหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือน หรือว่า สามสี่ เดือนนี่ยังบ่เป็นสัตว์เนี่ยพี่น้องเอาดรข้าวไปกินครับหนึ่งอาทิตย์นะครับ เห็นผลนะครับเห็นผลดีเลยนะครับ แล้วก็ กันรกค้างนะครับพี่น้องครับสำหรับวัวของท่านเกษตรกรที่กำลังคลอดลูกนะครับใหม่ๆหรือว่าให้กินนะครับครอบคลุมหมดเลยครับพี่น้องครับ รวมอยู่ในถุงเดียวนะครับดรข้าวนะครับพี่น้องครับแล้วก็บำรุงน้ำเชื้อนะครับสำหรับงัวพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องเอาไปแก่ไปซึ่งนะครับพี่น้องครับบำรุงน้ำเชื้อกันแท้งนะครับพี่น้องครับโอ้สรรพคุณหลายอีหลีครับ กันแท้งนะครับสำหรับวัวของพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงบ่ว่าสิเป็นไร่ทุ่งนะครับหรือว่ายืนโรงนะครับให้ความหมายเนี่ยคำว่าไร่ทุ่งนะครับ ไร่ทุ่งก็คือพี่น้องเอ่อเลี้ยงงัวแบบไล่ลงทงลงทานะครับกินตามธรรมชาตินี่เอิ้นว่าไร่ทุ่งนะครับ อ่าสำหรับวัวยืนโรงนะครับที่เกษตรกรหรือว่าพี่น้องมีฟาร์มหรือมีคอกนี่แค่อ่าแล้วก็ให้อาหารคน นะครับหรือว่าไปเกี่ยวหญ้ามาให้มันนี่เขาเอิ้นว่าวัวยืนโรงครับพี่น้องครับอันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้สำหรับเกษตรกรนะครับพี่น้องบ้านเฮานะครับแล้วก็บำรุงน้ำนมนะครับปาติโท ถุงเดียวสอบเดียวนี่ควบคุมได้หมดครับพี่น้องครับ เออนะครับควบคุมได้หมดนะครับบำรุงน้ำนมสำหรับมวกเอ่อกำลังออกลูกใหม่นะครับหรือว่าอ่า ควบคุมในเบิร์ดนะบอกง่ายๆคือว่าออกลูกใหม่บ่มีน้ำนมก็ให้กินนะครับงัวบ่ขึ้นอีกก็ให้กิน งัวท้องแล้วก็ยังให้กินอีกเพราะว่ากันแท้งนะครับอ่าสำหรับพ่อพันธุ์ก็ บำรุงน้ำเชื้อนะครับครอบคลุมหมดเลยด็อกเตอร์ขาวนะครับพี่น้องครับอ่าเกษตรกรอยากได้อ่าคนไปผสมพันธุ์งัวขึ้นห้องอากๆนะครับโทรมาเลยครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกครับพี่น้องครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกครับพี่น้องครับเน้นย้ำว่าเป็นราคาช่วงโปรโมชั่นนะครับพี่น้องครับโปรโมชั่นครับพี่น้องครับโปรโมชั่นนี่แสดงว่าไม่มีเยอะไม่มีมากนะครับมีจำนวนจำกัดเพียงพี่น้องโทรมาว่ามั่วขึ้นแล้วเด้อนายต้นกล้านะครับอ่าเป็น เอฟ ซี แฟนคลับนายต้นกล้าให้เป็นพิเศษเลยครับพี่น้องครับในราคาหลักร้อยแต่ได้พ่อพันธุ์ที่สุดยอดนะครับพี่น้องครับให้พ่อพันธุ์สุดยอดครับนั่นก็คือพ่อพันธุ์เลือดร้อยที่คัดเป็นพิเศษนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามีโตไหนแน่นะครับ <coughs> เริ่มต้นตัวที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับโปสเตอร์ใหญ่โตมโหฬารนะครับแล้วกับพันธุกรรมดีนะครับตัวนี้ได้มาจากนะครับน้ำเชื้อตัวนี้ได้มาจากเดี๋ยวนะครับ คุณหมอปักฟาร์มนะครับพี่น้องครับเจ้าลิโก้ ที อาร์ หนึ่งห้าเจ็ด จำดีๆครับพี่น้องครับโทรมาหาต้นกล้าว่าอยากได้พ่อพันธุ์เลือดร้อยบรามันนะครับแดงนะครับไข่ดำครับพี่น้องครับอ่าแข้งขาโบดใบหูโบดนาโบดนี่ครับเขาเอ่นว่าวัวโบดครบเครื่องนะครับพี่น้องครับพันธุกรรมดีกระดูกขาใหญ่นะครับกระดูกเบอร์ใหญ่ที่สุดเลยครับเนื้อหนังเนี่ย ย่นหนาดีครับพี่น้องครับสีนี่ผมว่าน่าจะคุ้มดีนะเนี่ยผลงานเขามีเยอะแยะเลยครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องผสมแล้วสิได้ใบนี่ไปเด้อนะครับในราคาหลักร้อยเริ่มต้นที่หลักร้อยครับพี่น้องครับอ่าโปรโมชั่นนะครับใส่เข้ามาโปรโมชั่นไม่มีเยอะนั่นเองนะครับพี่น้องโทรมาได้เลยครับกสิมีใบ นะครับชื่อฟาร์มนะครับผมก็สิจดให้พี่น้องมาเลยแล้วก็เน็บหลอดไว้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วหลังจากมั่วตัวนี้แม่บอกของพี่น้องขอดปั๊บ เอาไปจด เอฟ หนึ่ง ในราคาแปด เก้าหมื่นคือเก่าเหือนครับพี่น้องครับเพราะว่าเป็นพ่ออ่าลูกที่เกิดจากพ่อเลือดร้อยแต่แม่อ่าแม่ผสมนะครับพี่น้องครับ เนี่ยผสมในราคาหลักร้อยตัวที่หนึ่งผ่านไปครับลิโก้ ที อาร์ หนึ่งห้าเจ็ด ขอพระคุณคุณหมอปลั๊กครับพี่น้องครับตัวถัดมา ตัวถัดมาครับพี่น้องครับ อ้ายม่นแค้นครับพี่น้องครับอ้ายม่นแค้นนะครับ ของ เกษตรมิตรภาพฟาร์มนะครับจากคุณประพันธ์ศักดิ์ วิทย์วงศาหมอแอลนะครับหมอแอหมอเอนะครับ <laughs> เอาพี่น้องครับไอ้มนแค้นนะครับแดงสายต่างนะครับนี่ก็ผมผสมในราคาหลักร้อยนะครับสุดยอดครับจดเบอร์โทรให้ท่านเด้อนะครับโปรโมชั่นไม่มีเยอะนะครับโทรมาถามได้ว่าโปรโมชั่นเบิดยัง ถามเบิดแล้วขออีกเดี๋ยวบ่นะครับโทรมาได้ครับบอกคุยกันได้ในต้นกล้าใจดีครับพี่น้องครับตัวถัดมาเจ้ากระทิงแดงนะครับพี่น้องครับเจ้ากระทิงแดงจากวิไลฟาร์มนะครับพี่น้องครับจากวิไลฟาร์มนะครับเป็นวัวเลือดร้อยทั้งนั้นพร้อมโปสเตอร์โปสเตอร์ผสมแล้วมีโปสเตอร์เน็บไอ เน็บหลอดให้พี่น้องพร้อมนะครับในราคาหลักร้อยโทรมาเด้อนะครับตัวถัดมาครับเจ้าพริกแดงไอ้หนุ่มพริกแดงนะครับพี่น้องครับอ่าไม่ใช่ <laughs> เลดเลดบอยนะครับพี่น้องครับไอ้หนุ่มเลดบอยนะครับอ่า เจ เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับศูนย์ผลิตน้ำเชื้อมาตรฐานวิไลฟาร์มนะครับพี่น้องครับเนี่ย ตัวถัดมาครับพ่อพันธุ์ยอดฮิตนะครับพ่อพันธุ์ยอดฮิตนะครับมีเงินหลักร้อยกับผสมเลือดร้อยเพราะมีใบมีหลอดได้ครับพี่น้องครับนี่ก็คือเจ้าสติงเลย์นะครับตำนานเล่าขานกระดูกเบอร์ใหญ่ครับพี่น้องครับ ตัวถัดมานะครับที่เป็นที่ต้องตาต้องใจของเกษตรกรหลายคนหลายท่านนะครับแต่ผสมในราคาหลักร้อยครับพี่น้องครับปีศาจแดงนะครับ อ่า พี แซด หนึ่งสามศูนย์ มีใบพร้อมหลอดผสมในราคาหลักร้อยครับ พริกแดง เอช เค ห้าแปดหนึ่ง ครับพี่น้องครับในราคาหลักร้อยนะครับ ใจแอนตองเก้าครับพี่น้องครับใจแอนตองเก้าครับพี่น้องครับนี่กระดูกใหญ่หนาดีครับ โอ้โหตัวนี้ภูมิใจนำเสนอเลยนะครับจากท่านสสสสชูวิทย์ฟาร์มนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็เดินทางมาจากชูวิทย์นะครับตอนนี้มาพักอยู่บุรีรัมย์นะครับอยู่โรงแรมแห่งหนึ่งครับพี่น้องครับ อ่ามามาพักอยู่นะครับเดินทางมา เอ่อสามร้อยกว่าโลนะครับออกมาจากชูวิทย์เขาสารคามนะครับมาบุรีรัมย์นะครับก็เลยพักรถซะก่อนนะครับเจ้าโลโจนะครับอ่าหกทับ หนึ่งสี่ศูนย์นะครับพ่อพันธุ์ที่ภูมิใจนำเสนอนะครับพี่น้องครับในราคาหลักร้อย อ่ายอมรับในน้ำใจของท่านสสนะครับชูวิทย์ท่านกุยนั่นเองนะครับพี่น้องครับทำมาเพื่อเกษตรกรนะครับในราคาหลักร้อยครับพี่น้องครับ นี่ สุดยอด สุดยอดพ่อพันธุ์นำเข้าจากอเมริกานะครับสายวินเชสเตอร์ครับพี่น้องครับ อ่า สายวินเชสเตอร์นะครับแปดสิบสามทับแปดนะครับชูวิทย์ฟาร์มนะครับนี่ใบใหญ่หรูหราดีครับพี่น้องครับในราคาหลักร้อยนะครับที่บอกมาอยู่นี่ ตัวนี้ก็สวยงามครับผมเห็นตัวจริงนี่โครงสร้างของเจ้าแดงไบเล่นะครับต้องมาถึงก่อนนะครับภูมิใจนำเสนอตัวนี้โครงสร้างสูงไงนะครับกระดูกไงสูงโปร่งเม็ดสีจัดจ้านครับต้องให้เขาเลยแดงไบเล่มงคลฟาร์มครับพี่น้องครับในราคาหลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เป็นน้ำเชื้อ ควายนะครับผมไม่ได้ผสมนะครับ เนี่ยกับภูมิใจนำเสนอครับทำมาเพื่อเกษตรกร เอฟ ซี แฟนคลับในต้นกล้ามีจำนวนจำกัดโปรโมชั่นเท่านั้นครับพี่น้องครับเริ่มต้นในราคาหลักร้อยนะครับพี่น้องครับ อ่าบางเทื่อโปรโมชั่นมันเหมิดนะครับพี่น้องก็โทรมาซะก่อนว่าโปรโมชั่นเหมิดยังในต้นกล้านะครับว่าโปรโมชั่นเหมิดยังถ้าเหมิดแล้วให้แม่ได้บ่อีกจักผู้หนึ่งนะครับให้พ่อได้บ่อีกจักผู้หนึ่งบอกง่ายครับพี่น้องครับโทรมาเลยครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกนะครับพี่น้องครับหรือว่าอยากได้น้ำเชื่อก็โทรมาได้นะครับมีทุกตัว อยากได้น้ำเชื่อโทรมาได้นะครับเนี่ยอย่าลืมนะครับมั่วบ่เป็นสัตว์ด็อกเตอร์ขาว มั่วเป็นทองแล้วกันแทงด็อกเตอร์ขาวนะครับมั่วทองแล้วออกแล้วบ่มีน้ำนมด็อกเตอร์ขาวนะครับบ่คืนอีกกับด็อกเตอร์ขาวนะครับวนเวียนกันอยู่สี่ครับพี่น้องครับเนี่ยมีถังไนโตรเจนพร้อมรับใส่พี่น้องหอดบ้านหอดเฮือนนะครับถัง อ่าขนาดใหญ่พอสมควรนะครับสุดยอดครับเอาฝากพี่น้องใส่กดไลค์กดแชร์นะครับเปิดโชว์นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ได้เปิดเป็นว่าเป็นนะครับ <laughs> นี่ครับสุดยอดนะครับนี่โว้เนี่ยสุดยอดครับได้เปิดโดนนะครับผมไม่อยากเปิดโดนเสียดายนำอันนำให้เอ็นให้ตัวเจ็ดนะครับในตัวเจ็ดนะครับ <laughs> เอาอย่างไรพอปั้นนะครับเดือดลอยนะครับผมที่ไล่มากขั้นต้นนะครับโทรมาได้ครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกครับพี่น้องครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกนะครับบริการรับส่งนะครับขนย้ายมั่วกับแมนขายวัวกับแมนนะครับผสมมั่วกับเอานะครับแต่ว่าให้ราคาเกษตรกรนะครับราคาเกษตรกรนะครับ อย่าว่ากันเด้อ ทำเพื่อท่านนะครับทำเพื่อเกษตรกรจริงๆอยากเป็นตัวแทนที่จะผสมให้พี่น้องนะครับออกมาแล้วหาหกเดือนผมซื้อเลยครับ แต่ว่าให้ขอให้ผสมจากผมนะครับแล้วก็มีใบมีหลอดลักษณะดีนะครับ สาม สี่ เดือนหาเดือนหกเดือนโทรมาเลยครับนายต้นกล้ามาเอางัวเนี่ยยินดีให้บริการพี่น้องนะครับทำเพื่อเกษตรกรเนี่ยท่านท่านสสนะครับขออนุญาตประกาศข่าวนะครับแจ้งข่าวท่านสสชูวิทย์หรือท่านกุยเนี่ย ให้ผมนำเสนอพี่น้องมาเนี่ยสิครับ บ่ว่าสิเป็น พี่น้องท่านไหนนะครับเกษตรกรท่านไหนลากหญ้าไปถึงไหนก็บ่ว่ากันนะครับว่าจะมีมั่วแม่พันธุ์ดีๆหรือว่า บ้านเฮาดีก็บ่คัดดีๆจักหน่อยนะครับ เอาเอาตัวนี้ผสมในราคาหลักร้อยเนี่ยครับพี่น้องครับฟังดีๆเด้อในราคาหลักร้อย มิสเตอร์พาสปอร์ต แปดสิบสาม ทับแปด เอาไปผสมครับ บอกนายต้นกล้าไปผสมให้ในราคาหลักร้อยช่วงโปรโมชั่นเท่านั้นนะครับ ช่วงโปรโมชั่นเอ่อโปรโมชั่นเท่านั้น หลังจากนี้ราคาก็จะปกติตามท้องตลาดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ท่านผสมเทียมอื่นจะว่าผมได้นะครับพี่น้องครับ ราคาหลักร้อยนะครับในช่วงโปรโมชั่น ผสมแล้วลูกออกมาให้เดือนละหมื่น แบบไหนครับพี่น้องครับ สงสัยบ่งงบ่เดือนละหมื่นหมายความว่ายังไงนะครับ สมมติผมเนี่ยนายต้นกล้าเลี้ยงวัวแม่บอกตัวหนึ่งนะครับ บานี่ อ่าผมกับไปซื้อน้ำเชื่อ ท่านสอสอเนี่ยล่ะ มาหนึ่งโดสนะครับ ผมก็มาผสมมั่วผม แต่ว่าเกษตรกรเนี่ยบ่ฮู้ว่าไผสิไปเอามาให้น้ำเชื่อให้หรือว่าไผสิมาผสมให้โทรหาผมได้นะครับในราคาหลักร้อยในช่วงนี้นะครับครับอ่า เอามาผสม พองัวออกลูกมาหนึ่งเดือน งัวตัวนั้นมีมูลค่าหนึ่งหมื่นนะครับสองเดือนสองหมื่นสามเดือนสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น หกเดือนจับก็ได้ครับได้หกหมื่นครับ ดีบ่พี่น้อง นะครับหกหมื่นโทรหาท่านสอสอได้เลยนะครับโทรหาท่านสอสอได้เลย มาจับงัวให้แน่ลูกมิสเตอร์พาสปอร์ตแปดสิบสามทับแปดนะครับมีใบพร้อมหลอดท่านสสก็สิติดต่อมา พี่น้องก็ขายไปครับ นี่คือท่านสสอยากให้พี่น้องสานต่อนะครับ พี่น้องครับสานต่อหรือว่า อยากให้พี่น้องมีอาชีพนะครับบ่ว่าสิการตกงานช่วงโควิดนะครับหรือว่ากลับมาบ้านเลี้ยงเป็นอาชีพเนี่ยผมว่าสุดยอดเลยครับพี่น้องครับอยากได้งัวแม่บอกแม่พันธุ์โทรมาได้ครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกนะครับพี่น้องเบิ่งบ่ทันกับรี่กับหลังเลยเด้อว่ามีพอใดพอใดนะครับหรือโทรมาสอบถามได้ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าว่ามันเกิดประโยชน์นำพี่น้อง แต่ว่าผมไม่อยากให้เกิดแค่คนเดียวนะครับให้ญาติพี่น้องพี่น้องได้รับชมกันเนี่ย นะครับทั่วๆไปฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้อำลาพระจากพี่จากน้องสวัสดีครับ